เห็นชัดเจนเลย
ขอสายสายวัดมาทาง
สายวัดมาไหม นี่เป็นหลัง ไอ้ตรงนู้นออกไปนี่ก็เป็นหลังนะ
สุดยอดอ่ะ คนนู้น
เห็นไหมดูความพลิ้วไหว
เนาะ ผักบุ้งนี่ไง
ไม่ได้ไม่ได้นี่หลาลง
ดูละลงไปรัดค่อยมัดเลยผมเห็นเร็ว
แปลงผักนี่หว่า
ไม่ย้ายเหมือนกันเลยพอไปเจอ
มาเดี๋ยวพี่ขุดเอง
เนาะ ผักบุ้งนี่ไง
ไม่ได้ไม่ได้นี่หลาลง
ดูละลงไปรัด
ต้องให้ควานมาเอง
มาสุดแขนตรงนี้ โอ้ยเต็ม
ขึ้นบินอีกแล้วครับนักบินของเรา
ของลงนี้ไม่ได้
นี่มันแปลงผักนี่หว่า
ไม่ย้ายเหมือนกันเลยพอไปเจอ
มาเดี๋ยวพี่ขุดเอง
สุดแขนใช่ไหมพี่เทพ
อืม
แขนต้อง
เออเปิดไฟนั้นเลยเปิดไฟคงเปียก
วันนั้นก็สุดมือตรงนี้ใช่ไหม
ครับพอ
เยอะอย่างนี้เยอะ
อุ้ย
สาวตรงมา
ตะหนุครับ
อันนี้คือเต่าตะหนุเต่าตะหนุ
ลูกใหญ่เท่ากันเลยครับ
ถ่ายยังไง
ยอ
เอาตอนเยี่ยมไปใช่ไหม เอาถ่ายก่อนก็ได้
นั่นไงครับนั่นไงก็ไม่
นานแล้ว
ก็ไม่ยายเดี๋ยวนั้น
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราทำ